Ford Ranger XL นะครับตัวนี้เป็นกระบะพันเตี้ยนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับสเปครถนะครับที่เดิมๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกัน ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 559,000 บาท นะครับตัวนี้นะครับมันมีแต่งอะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับเดิมๆนะครับเป็นหน้าตาของแบบนี้นะครับผมว่า XXL นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับกระจังหน้านะครับเดิมๆเลยนะครับ มาจากโรงงานนะครับผม จะสไตล์แบบนี้นะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะครับก็มีเปลี่ยนล้อแม็กนะครับตอนนี้นะครับจะเป็นล้อกระทะให้แต่ว่าจะเปลี่ยนล้อแม็กเป็นของ XL Plus ให้นะครับผมให้ดู ดีนะครับผมไม่ต้องใส่ล้อกระทะใส่ชุดครอบนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ห้องเครื่องกันเลยพอดีห้องเครื่องนะครับผมเปิดอ้าไว้นะครับ อาจบางคนอาจจะมองเอ้ยห้องเครื่องยังไม่สนิทนะครับแต่มาดูห้องเครื่องนะครับผม <coughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเน้นเรื่องฟังก์ชันออปชันต่างๆนะครับผม ฟังก์ชันออปชันต่างๆนะครับด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำจะอยู่บนคานอยู่หลังคานนะครับผมปกติหม้อน้ำจะอยู่หน้าคานแต่ของ Ford Ranger ตัวนี้นะครับจะอยู่หลังคานนะครับมีการชนอุบัติเหตุนะครับไม่เยอะนะครับ มันจะ ไม่ถึงรังผึ้งนะครับหม้อน้ำนะครับและเวลาหม้อน้ำนะครับเราเติมนะครับเติมที่ นี่ได้เลยนะครับกระปุกหม้อน้ำนะครับหรือว่ามีการแตกนะครับเราสามารถดูที่น้ำยาได้นะครับ <coughs> หม้อลมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหม้อลมขนาดใหญ่นะครับผม หม้อลมเบรกนะครับจะเป็นหม้อลมเบรกขนาดใหญ่นะครับ มาด้วยนะครับ ไดสตาร์ทนะครับจะเอาขึ้นไว้ด้านบนนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Ford อยู่แล้วนะครับ ไม้ค้ำนะครับจะเป็นโช้คนะครับเป็นโช้คค้ำนะครับของฝากระโปรงนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นชนิดแห้งนะครับ เติมยาปัดน้ำฝนได้นะครับที่นี่นะครับกระปุกขาวได้เลยนะครับ ห้องเครื่องก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ไปให้กระบะตัวเตี้ยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับจับต้องได้นะครับ อันนี้เป็นสเปคเดิมๆนะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรหวือหวามากนะครับแต่ยังให้ดูว่าของ Ford Ranger เรานะครับ เอากระบะเตี้ยนะครับราคาประหยัดนะครับใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็ กระบะนะครับเราจะลึกนะครับจะลึก51 เซนนะครับผม มีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับตัวนี้เราใส่กันชนท้ายนะครับเป็นสีดำให้นะครับ ปกติรุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับก็จะติดเบาะหนังให้นะครับปกติมันเป็นเบาะผ้านะครับแต่เนี้ยติดเบาะหนังนะครับแล้วก็ ทำให้ดูแลรักษาสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับเท่เลยทีเดียวนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ เปิดปิดประตูครับจะมีไฟติดนะครับเป็นสัญญาณเตือนนะครับอย่างไรลูกค้าถ้าสนใจนะครับจะลืมติดต่อได้นะครับพูดคุยนะครับรถที่แต่งไม่แต่งนะครับอยากได้เงินออกรถอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับเราอยากใช้เงินออกรถน้อยๆได้ นะครับทุกอาชีพนะครับได้หมดนะครับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ